สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวนสุกัญญากะสิพามาเบิ่งคนงานเด้อ คนงานกิตติมศักดิ์ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสวน เพิ่นสิปลูกหยังนอ เบิ่งเพิ่น แข็งขันขนาดเด้ เบิ่งติล่ะ เพิ่นปลูก นำเดิ่นนี่แม่นเพิ่นเฮ็ดเบิดเด้นี่ พุ้น เพิ่นว่าดอกไม้คุณนายตื่นสายมันสิสูญพันธุ์ เพิ่นก็เลยชำไว้อีก งามบ่ งามบ่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ชำได้อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ มันกำลังสิติด เพิ่นเอาปุ๋ยคอกมาใส่ล่ะ แม่มันแตกเหง้าบักใหญ่เด้ อันนี้อาทิตย์ 2 อาทิตย์หนึ่งเด้ ปักไว้แล้วก็หดน้ำเช้าแลง บางมื้อยามแลงก็บ่ได้หด เพราะว่าลาวยาก ยากหยังติ ยากหลาน ลาวมีหลานเทวดาผู้หนึ่ง ยากยากอยู่นำลาว ดอกหงอนไก่ลาวก็งามเด้ เด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อันนี้สวนหม่องที่ลาวเฮ็ดเด้อ แปนไปลายงามปานหยัง เป็นระเบียบเรียบร้อย บาดนี้หม่องลาวบ่ทันได้เฮ็ดเด้พี่ มีแต่หญ้า ยายลาวก็สิค่อยๆถากมาแหละเนาะ เมื่อยลาวก็เซา โอเคจ้า